ที ซี Channel นะครับ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นที่หน้าบ้านของลุงพลนะครับ ยูทูบเบอร์ลุมกันใหญ่เลยนะครับ โอ้ พ่นสี ยูทูบเบอร์นะครับ
ไม่ติดชื่อว่า จะได้ไม่หายเนาะจะได้จะได้ไม่เอาไปทำถังเก็บน้ำ
เขียนไว้ลง
เจาะตูดแล้วทำได้
โอ้นี่เจาะตูดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
พ่นสีถังขยะยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
โอ้โห
โอ้ยนายเจ้ากระดาษแข็งกว่านี้เนาะ กระดาษมันอ่อนไป
มามามาครับมาดูคนกระทำความดี
เราเขียนไว้แผ่นเดียวเหรอ
นะคะ
กระดาษนี่เราเขียนไว้แผ่นเดียวเหรอ
ไม่มีขายนะครับอยากได้ทำเอาเอง
มันเยิ้มมันเยิ้ม
ช่วย
โอ้พ่นสี
คนซอยเยอะแยะนะครับ
ถังขยะนะคะ
ช่วยกันเบอร์เบอร์เบอร์เราจะมีขยะแยกแล้ว
สั้นสั้นสั้น
ไปทางนี้นะ ขึ้นทางนี้
สั้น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  สั้นสั้น
เออมันต้องสั้นๆเนาะ
ง่ายๆเนาะ
โอเคโอเคอยู่ได้ได้แล้ว
ได้แล้วลุงพัน
นี่นะคะก็พ่นถังขยะเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ละถังนะคะ
ลงรถ
ขอด้วยขอด้วย ชื่ออะไรเนาะ ถังขยะ
โอ้
เออนั่นแหละ ต้องทำมันรอดเนอะ
อันนี้เราจะไปก่อน
ใครตัดเนาะดีอย่างที่มือนี่
ติดตั้งไปละ
ถังขยะ YouTube ครับ
โอ้ยยัดเปื่อยก่อนอยู่
พอแล้ว
ใครที่ยังไม่เป็น YouTube ต้องสมัครเป็น YouTube นะ
ถึงจะทิ้งขยะได้
ใช่
ทิ้งไม่ได้นะครับนี่เป็นถังขยะ YouTube
เป็นคนไม่ค้าตลาดน้อย
ใส่นิดหน่อย
เอาลองเอาบางๆดูเผื่อมันจะสวยมันจะไม่เยิ้ม
อ่ะจัดเลย
เอาบางๆอ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ ประมาณนั้นแหละ ไม่ต้องเยอะเออพอ
บางบาง
นะ
ไหลๆไม่ได้
มัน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 จะไม่โย้
ถังขยะ YouTube
มันมันจะไม่ย้อยเนาะแล้วฉีดบาง
ผิวๆบาง
ๆ
ได้หันมาหน่อยขยับลงอีกพี่นายโคที่ต่ำสูงเกิน
อ่ะมันขยับไม่ได้เนี่ยมันที่เลอะ
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
วางปุ๊บก็ต้องเอาเลยล่ะเอาพอแล้วล่ะ
ๆพอพอ
จะไม่ย่อย
ๆอ้าวปุ๊บมาสวยมาก
เดี๋ยวมันจะเปื่อยก่อน
ทั้งหมดสิบห้าถังยังครบไหม
ฝนตกมามันจะรุด
รู้แล้วมันแห้ง
สีน้ำมันใช่ไหม
ไม่รู้สีอะไร
สีน้ำมัน
สีน้ำมันทั้งนั้นแหละสีสเปรย์นี่
แต่มันเหลือแค่สองด้านนะ
อ่ะ
อ่ายิงเลย
ทำการพ่นเลยนะคะ
พอพอ เดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ
นี่
อ้าวแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เอาเลย
แก้วแก้ว
นอนนะลูก
สวัสดีนะครับสี่สิบหก
โอ้ยลีลาเพิ่นก็ได้
ลุงวันนี้ไม่ต้องอ๋อ เอฟเจสวัสดีครับพี่คุณ
ครับ
รักนะครับสวัสดีให้หัวใจมาคุณเวียนสวัสดีครับคุณคุณมาดาสวัสดีครับคุณเอฟเจคุณลินลินสู้ๆคุณนำพรมากดให้นะครับแอด
ก่อนที่เจ้าไปใช้กับพี่
ถ้าไม่มีโควิด
ลงใช้พันหน้าบ้านก็ผมเรียกอะไรโดนทุบ
เอาคุณประชา
เอาคนที่ทำตัวหนังสือให้เหรอ
ระวังเขาเอาไปทำ
ตัวหนังสือสกินให้
เอาไป
ฉีดโดย
เอาบางๆนะ
อ่านออก
ฉีดโดยไทยลืมสีดเจ้าของเด้อ
เอาตัวนี้เฮียไปใช้ตัวนี้
ลืมสีดเสือเจ้าของ
ขาดแล้ว มันขาดแล้วบ่
ให้หัวใจมา
โอ้ยดอกมันแย่เลย
นะครับให้หัวใจ
โอ้ยมันขาดแล้วมันขาดแล้ว
มันหักเฉย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่สิบห้า
เบิ่งลีลาเพิ่นโอ้สุดยอด
เออ
โอ้ยมันไม่มี
เฮียไปใช้
แม่เหยียบหางหลาตัวแม่
คุณบุญเยียนะครับช่วยกันดีจัง
ไอ้เนี่ยมันเปื่อยแล้วไงนะพอดีมันก็เลย
สวัสดียามค่ำใจแอน
เออน่ะมันพับเข้าไง
เที่ยวนะครับ
ต้องมาไปรีบก่อนบอก
มามันพับเข้านะ
มันพับเอาไม้แย่หน่อย
เดี๋ยวบ่ได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแตะไว้ก่อนอ้าวนอนลงไปไม่ได้ไม่ได้ข้างล่างข้างล่าง
นี่ก็เป็นการนะครับพ่น ตัวหนังสือนะครับ ใส่
เออ
เอาทำนี้ละ
อ่ะ
เพื่อให้รู้
ผมก็เอาเนาะ
เอาช่างสี
แล้วแล้ว
ช่างสีลงมือ
นะครับ
นี่นะคะเราก็เป็น
จะไม่ได้เอาออก
สีนะคะอ๋ออย่าเยิ้ม
นะคะ
อ๋อมันจะเยิ้ม
ได้สร้างขยะของ
มันจะเยิ้มมันจะเยิ้ม
เดี๋ยวนิดหน่อย
เพื่อความเป็น
เดี๋ยวเราว่าจะมันอ่านได้
เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ต้องอ่านออกมันบอก
โอ้สีแล้วเลยตัวเนี่ย เหลืออีก เหลืออีกจะถังก็
โอ้อันพ่นสกินถังครับ
เอฟ ซี ให้มาหาป้าพันธุ์ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะครับ
เดี๋ยวนะครับบ้านด่วนนะครับ
จ้า
ลองดูดิเอาดิ
โอ้ยอันนี้ใส่ใส่อันนั้นเลยใส่
ใส่อีกก่อน
ได้ไหมพอได้พอได้ เอาอีกข้าง
เดียวกันแล้วอีกสองอัน
ทองตั้งตั้ง
สวัสดีห้าสิบสามท่านนะครับ
นี่สองอันบอก
อืม สาม
ยังยังถัง
อันนี้เดี๋ยวได้แล้วบอก
ยังสี่ยังสี่ใบ
เหลืออีกสามถังเหลืออีกสามถัง
มันมีถังขยะ
แล้วนะคะ
ตอนนี้รีบนะ ไม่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 
ไม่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 
ไม่
จะให้เรียกว่าอะไรนะคะมันจะดูมันจะดูดีขึ้นแล้วก็ไม่รกหูรกตานะคะแบบเป็นระเบียบนะคะ
ได้แล้วบอกไม่นะ โอ้ อ่านดอกเอาดอก นี่ดินี่ดิครับ เออเอาโอเค อ่านว่าถังขยะมันจะได้ขาย
นะพอ
ถังขยะขยะยูทูบเบอร์
ตรงนี้พ้นยังลุง
ยัง
อ่ะไปรวด อ่ะไป
สองสี่หก
นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
แปดสิบสิบสอง สิบสี่สิบสี่ถังวะสิบห้า
เหลืออีกสามถัง
ไม้ไม้ไม้เมื่อกี้ไปไหน เกียร์ขึ้นแม่โฟไม่เมื่อกี้นี่นะ
เดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่
ขับรถไปตามไม้เอา
เออเออแกะเขา
เอ้าอย่ามือสั่นนะครับอย่ามือสั่นนะครับ
จะเนาะ
ขาด
โอ้ยอย่าไปเกียร์มันเยอะเดี๋ยวมันขาดนี่โพตัวนี้นะ
ไม่เปียกไม่โพเลอะเลยนะคะ
โอ้ยผมมันไปเลย
มันอ่อน
มันเปียกแล้วมันใช้กระดาษ
เอารถมันจะถังขยะเอารถแหละ ใกล้ที่สำเร็จแล้วล่ะ
เดี๋ยว
อืม
ลงออกครับ
โอ้ขาดจะน่าเสียนะ มา
อีกสองเหลืออีกสอง
อีกสองนะคะ
เอาเลยป่ะ
เอารถ
มันสีเริ่มปลายๆแล้วเนาะ
คนสีเริ่มมา
ใช่แล้วครับ
อันสุดท้าย อันสุดท้ายนี่จะ อ่านไม่ออกแล้ว
ให้เห็นป้าย
ไม่อย่าขยับเลยขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
พ้นเอาเลยอันอันอันสุดท้ายเขียนเอาเลยพ้นเขียนเอาเลยซื้อ ถังขยะ พ้นเขียนเอาเลย
กินเริ่มมา
กินเริ่มมา
กินเริ่มมากิน
อ่านั่นแหละนานนะยู
มันเหลืองๆคือกันกับสังกัดเดียวกันแล้วล่ะ
ไปใส่กันอ่าถังขยะเฮานี่นี่เนาะแบบนี้บ่มีไผคือ
บ่มีไผคือและบ่คือไผ
อ่าอ่า
ซื้อแบบนี้จำได้
ขยะคือเก่านั่นแหละแนวนี้ก็ได้
ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร
พอดีเหลืออีกอันเดียว
อดเอาอดเอาอดเอาเด้อกระดาษ
อ่านว่าถังขยะเอา
อืม
โอ้ย
อ่าอ่านออกกี่ดอก
เอาเอา อันสุดท้ายมีเมียสวยครับเอาลูกฟื้น อันสุดท้ายมีเมียสวย
แปดนาทีพอดีเลยโอ้โห
โอ้โหสุดยอด
จะได้ปิดคลิปพอดีเลย
งามๆเลยเด้อ ฮะงามๆทำยังไม่ทันได้มีเมีย
โอ้โหนี่นะคะ
เอารถ
ยังไม่มีเมียน้อย
ทุนนานาทุกวัน
อันนี้ได้แฟนสวย
โอ้เอาเอาอย่าฉีดแบบนั้นอย่าฉีดแบบนั้นมันจะเละ พูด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 สะบัดเลย
มาแล้ว
เสร็จ
เฮ้ย ตกใจเมื่อเอ้ย ปรุงเพลงจวด
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ้าวนั่นสำนีเรา
เอาปิดปิดปิดคลิปปิดคลิป
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้มาช่วยงานช่วยการร่วมกัน
ห
ลังจากที่เขาได้เห็นบุญไปแล้วเนาะ นี่เขาไปเห็นไปทำการกันขอบคุณทุกท่านนะครับ
ปรุงเพลงแม่ เอาลืมกางเกงในเลยนี่
แชร์ก็จะให้กดจุกกระดิ่งให้พี่น้องเฮาทุกทุกช่องเลยพี่น้องเด้อด้วยความขึ้นห้องขึ้นถึงให้พี่น้องทุกท่านอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคนละสิบใบทุกทุกท่านเลยเทินสาธุ
เอ้ย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ ที ซี Channel เลยนะครับ ขอบคุณครับ